สวัสดีค่ะ ไปเที่ยวกับกล้วยกันค่ะ วันนี้พาน้องปุ๊ดซี่มาเจอเพื่อนๆอีกแล้วค่ะ วันนี้ปุ๊ดซี่ใส่ชุดสวยค่ะทุกคนเป็นชุดพื้นเมืองของชาวแคเมอรูนค่ะ แม่กล้วยขอถ่ายรูปชุดสวยหน่อยค่ะ
ดูสิ
โอ้ยเนาะ
Smile <laughs> bye bye สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับโน อัปเดตแฟชั่นแอฟริกา โอ้โห no no one beautiful นะ โอ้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  เด็กชายอูริกครับ วันนี้เขิน No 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 dirty cross. โอ้ย เดสมอลเล่ โอ้ เก่ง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 โอ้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  โอ้เดี๋ยวหัวมันจะฟาดทั้งแล้วเด้อ ลุกขึ้น อ่ะเด้อทั่วเอ้ย
ถ่ายรูปหล่อๆต้องยืนนิ่งๆนะ เท้าชีด นิ่งไว้ครับ นิ่งไว้ หายใจเข้าลึกๆ อย่าเพิ่งกระดุกกระดิกนะ อย่าเพิ่งดิ้นลูกอย่าเพิ่งดิ้น ถ่ายชุดสวยก่อน โอเคมาได้ละ นับ1ไปถึง5ดิ้นแล้ว คนหล่อนี่มันถ่ายรูปยากจริงๆ เขาเรียกหล่อแบบหาตัวจับยาก วันนี้ตรงๆก็ใส่ชุดพื้นเมืองแคเมอรูนเหมือนปุ๊ดซี่เลยนะ เดี๋ยวไว้มีโอกาสวันหลังแม่กล้วยจะใส่ชุดพื้นเมืองแคเมอรูนของแม่กล้วยมาให้ดูกันนะคะ แล้ววันนี้กล้วยก็ได้ตำส้มตำให้แม่น้องปุ๊ดซี่ลองชิมเป็นครั้งแรกในชีวิตด้วยนะ เขาบอกมันอร่อยแล้วเธอ ไม่รู้เขาตอบรักษาน้ำใจหรือเปล่านะ
นี่ สวัสดีครับ
บาย
บาย บายบาย
บาย
ปุซี่ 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 โอเค บาย Kiss kiss kiss.
ฝากกดไลค์ กดติดตามผมหน่อยนะคะ วิ่งไปวิ่งมาหลับเฉยเลย เด็กหนอเด็ก
เออคือเบื่อ À bientôt.
บ๊ายบายครับ